โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับผมเป็นเกมใหม่ที่เปิดได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ผมติดมากๆเลย เกมนี้จะเป็นเกมที่ auto ทั้งหมดเลยนะครับผม คือทุกอย่างมันตีหมดเลย ยกเว้นแค่เรามานั่งผสมของนั่งหาของทำของให้เก่งขึ้นแค่นั้นพอนะครับผม เป็นเกมที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาได้เล่นแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็สามารถเชยชมตัวละครในเกม Ragnarok ได้ในนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการเปิดในเรื่องของ อัญเชิญกันนะครับผม ก็คือการ์ดอัญเชิญนะครับผม การ์ดนี้ก็จะทำให้ตัวเราโหดขึ้นเก่งขึ้นนะครับ จะมีทั้งหมด 2 อย่างที่ผมจะมาเปิดในวันนี้นะครับผมจะเป็นเปิดการ์ดบอสกับเปิดอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็อัญเชิญสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ 35 ดอก แล้วก็ เปิดการ์ดก็จะอยู่ที่ 70 ดอก รวมกับเพชรด้วยก็จะอยู่สักประมาณ 95 ดอกประมาณนั้นนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาขอให้ได้การ์ดบอสดีๆเถอะนะ ขอร้องไปลุยจะเปิดได้ทีละ 5 เท่านั้นนะครับผม มา อันแรก เฮ้ย มาถึง MVP เลย ถือว่าสวยงามครับผม ถือว่าดี การ์ดบอส มินิ 1 MVP 1 บวกเลือดต้านทาน M โบนัสด้วยโหถือว่าโอเคครับผม ไปต่อ โอเค ไม่ สีม่วงนี้ก็สามารถไปอัพได้นะครับผม ได้ MVP มาอีกหนึ่ง สวยงาม MVP นี้อะไรบ้าง บวกเดฟ บวกเลือด ฮะ บวกต้านทาน โอเค ได้อยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ โบริง โอเค MVP อีกหนึ่งนะผม ถือว่าสวยงาม การ์ดนี้ทำอะไรได้บ้าง บวก M สายเวท บวกต้านทาน บวกคีโอเค สายเวทได้ใช้ มา ขอ M อีกสักหนึ่ง โอ้โห สวยงามมาก M มารัวๆเลยฮะ ถือว่าสวยครับผม จะเป็น M Def กับ M Attack เฮ้ย ก็โอเคนะ M Def M Attack สวยงาม ไหน รอบนี้ไม่มีเลย รอบนี้อย่างเกลือ ขอมาเถอะ อีกสักหนึ่ง ยังไม่มีครับ ไปต่อ นี่ การ์ดอัพน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเค เฮ้ย รู้สึกว่าเงียบ อย่างเงียบสิ มาหน่อย สีทองทอง เฮ้ย เงียบแล้วเนี่ย ดวงหาย โอเค ได้ MVP มาอีกหนึ่ง โอ้โหฟ้าล้วน MVP 1 จะภูมิใจดีหรือเสียใจดี ฮะ เป็นสายแท้งได้นะเนี่ย HP P Attack กับ M Defense ถือว่าโอเค 25 ดอกครับผม ไป M หน่อย M หน่อย normal ไม่เอา มินิไม่เอา ขอ M หน่อยเถอะ 20 ดอก โอ้ my god ยังไม่มี M หน่อยเถอะนะ ขอร้อง ไม่ M ก็แดงมาเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีการ์ดแดงหรือเปล่านะครับผม โอเค ได้ M มาอีกหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าออกง่ายอยู่นะ P Attack โอ้200 กับ M Defense 101 ต้านทาน ก็เป็นการ์ดที่โอเคอยู่ ซอมบี้ Master ไปอีก 10 ดอก รวมกับเพชรก็น่าจะอีก 25 ดอก โอเค เกลือ เฮ้ย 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 โอ้โหโคตรเกลือ ให้ตายเถอะ ไปต่อครับผม อีก 5 ครั้ง ลุย ขอหน่อยเลยนะ MVP อีกสัก 2 ใบ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ เยี่ยม มาหน่อยเถอะ อีกสัก 2 ใบ ได้ไหม โอเค ได้การ์ดมาดีอยู่ บวก HP บวก P Attack สวยอยู่ สวยโลน คือได้ MVP มาผมก็ดีใจแล้วทุกคน <laughs> โอเค ยังไม่โผล่มาอีก เหลืออีก2เหลืออีก2โอเค รอบสุดท้ายขอ MVP สักหนึ่ง ขอ MVP สักหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย การ์ดนี้เรามีแล้ว แสดงว่าเราสามารถอัพเวลมันได้ สวยโลน สวยโลน มา เรามาเปิดสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับผม 35 ดอกเราจะได้ MVP หรือไม่นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง ไปดูกัน ไป โอเค มอมมี่ โกด โอ้ ไม่น่าได้แล้วแหละ ทุกคน MVP โอเค ม่วงล้วน อีก 30 ดอก หมดมาบ่อยมาก เพิ่งเจอฟ้า2ครั้งแรก เมื่อกี้คือม่วงล้วน เฮ้ย น้องน่ารัก เอ้ยอย่าฟ้าเยอะดิ ใจคอไม่ดีเลยนะ ฟ้าเยอะเนี่ย ใจคอไม่ค่อยดี ไปต่ออีก20ดอกครับผม ขอ MVP สัก1ตัวมา 1ตัวมา ขอลอง เฮ้ย มันจะเงียบเกินไปไหม MVP สัก1ตัว 30 กว่าดอก ให้ชื่นใจหน่อยเร็ว เฮ้ย ไม่ใช่50ดอกนี่คือ สามารถกดได้ การันตี1ตัว เอาจริงปุ๊นี่ เฮ้ย มาหน่อยเถอะ 5 ดอกสุดท้าย โอเค โอ้ my god เฮ้ย ทำไมสัตว์เลี้ยงมันดูเกลือจัง โอ้โห ลาก่อยครับทุกคน ไม่ได้ MVP เลย สักตัวหนึ่ง ให้ตายเถอะ โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการเปิดกาชาในเกมนี้นะครับผม ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปวิดีโอนี้อาจจะ สั้นนิดนึงนะครับผมก็สามารถโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็เพลินๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมคือปล่อยไว้เฉยๆอ่ะคือปิดเกมเราก็สามารถเล่นต่อได้นะครับผมเพราะมันออโต้ 24 ชั่วโมงอยู่แล้วสำหรับตัวเกมนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ละกันใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนแอบจะแบบแปลกตานิดนึงนะครับผมแอบรีวิวเกมอื่นบ้างอะไรบ้างกลัวทุกคน เบื่อ
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted.